พอตักตีสามได้ สามีเขาก็เลยขึ้นไปเยี่ยม ลูกเป็นอะไรไม่รู้เหมือนจะเหมือนจะจากเราไปแล้วพอลงมาถึงพี่จับมือลูกหน่อย ลูกลูกเราให้พระเจ้ารักษาให้พระเจ้าทำการรักษาพี่จับมือลูกหน่อยจับมืออธิษฐานพี่เชื่อไหมว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่พระเจ้าของ สวัสดีค่ะนี่ยายพรเพราะยายพรรู้จักพระเจ้ามาจากคุณแม่ค่ะคุณแม่เขารับเชื่อก่อนแล้วก็ยายพรก็มาได้รู้จักเรื่องราวของพระเจ้ายายพรรู้จักเรื่องราวพระเจ้านะยายพรก็ไม่ค่อยได้สนใจสักเท่าไหร่ยายพรก็เชื่อไปอย่างนั้นแหละเพราะยายพรก็ไม่ค่อยได้สัมผัสพระเจ้าแต่แต่ยายพรก็ช่วงนั้นไม่ค่อยมีความสุขอะไรเลยทะเลาะกับสามีทะเลาะกันไปเรื่อยเปื่อยเลยยายพรไม่มีสันติสุขเลย อยู่มาวันหนึ่งลูกของยายพร ได้เกิดเป็นมะเร็งในเม็ดเลือดขาว ตอนนั้นยายพรก็ตกใจมากเลยยายพรก็ได้แต่อธิษฐานแล้วแต่หมอเขาก็เลยพาลูกชายเออของยายพรคือน้องเจนได้ไป รักษาให้คีโมฉายแสง จนวันหนึ่ง เขาได้นอนติดเตียงเลยจนวันหนึ่งหมอเขาเลยบอกว่าคุณแม่ต้องทำใจนะโรคมะเร็งเนี่ยคือรักษาได้แค่นี้ คุณแม่ก็เลยนึกในใจว่าพระเจ้าของเรานี่แหละยิ่งใหญ่ที่จะช่วยได้ตอนนั้นน่ะลูกน้องเจน กับพ่อเขายังไม่ได้เชื่อพระเจ้ามีแต่ยายพรคนเดียวในบ้านที่เชื่อพระเจ้า แล้ววันนั้นกลับมาถึงเขาก็ ขึ้นนอนอยู่ข้างล่างกับพ่อเขาแล้วก็ยายพรก็ขึ้นนอนอยู่ชั้นบนพอตักตีสามได้ สามีเขาก็เลยขึ้นไปเยี่ยม คุณแม่คุณแม่ลงมาดูลูกหน่อยลูกเป็นอะไรไม่รู้เหมือนจะเหมือนจะจากเราไปแล้ว คุณแม่ก็เลยลงมาพอลงมาถึงพี่จับมือลูกหน่อย ลูกลูกเราให้พระเจ้ารักษาให้พระเจ้าทำการรักษาพี่จับมือลูกหน่อยจับมืออธิษฐานพี่เชื่อไหมว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่พระเจ้าของเราอ่ะเออรักษาได้ไม่ไม่ถึงยังไงก็เราเชื่อเถอะเราสองคนสามีก็ได้จับมือลูกอธิษฐานด้วยกันจนสว่างเช้าขึ้นมามีคนที่รู้จักด้วยกันเขาเป็นคริสเตียนเหมือนกันเขาก็เลยได้โทรมาพี่พรรู้ข่าวว่าลูกของพี่พรป่วยเป็นมะเร็งเป็นยังไงมั่งตอนนี้พี่พรเขาก็เลยเล่าโอ้โหอย่างเนี่ยกลับมาแล้วเนี่ยเนี่ยเมื่อคืนนี่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ที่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 มาเราก็อธิษฐานขอพระเจ้าแล้วเพื่อนของพี่พรคนนั้นเขาก็เลยบอกว่าพี่พรเชื่อไหมมีสมุนไพรตัวหนึ่งที่จะทำการรักษาพี่พรลองดูในคลิปสิถ้าพี่พรเชื่อ ก็ลองไปหาดูพี่พรสองคนสามีพี่พรก็ เชื่อสิเพราะเมื่อคืนนี้เราขอกับพระเจ้าแล้ว ถ้าพระเจ้าให้เราวันนี้พระเจ้าก็ให้ให้ทำการรักษา เออแล้วได้ยาที่จะมารักษาแล้วเราก็เลยได้ไปเอายาตัวนั้นมาจนตอนนี้น้องเจนได้หายได้เดินได้กินได้ แล้วก็เขาก็ได้เชื่อในทางของพระเจ้าแล้วก็สามีก็ได้เชื่อในทางของพระเจ้า เขาก็ได้เห็นว่าความอัศจรรย์ของพระองค์เจ้ามีจริงๆนะคะ พี่พรก็ได้อ่านพระคัมภีร์กิจการบทที่สิบหกข้อสามสิบเอ็ดจงวางใจในพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วท่านและพระครอบครัวจะได้รับความรอดค่ะ